รีวิว iPhone 14 ในปี 2023 กับราคาเพียง 24,500 บาท เราได้ราคานี้มายังไง เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ทุกคนฟังกันเลยค่ะสำหรับเจ้าตัว iPhone 14 ในปี 2023 ตัวนี้นะคะ เราซื้อมาในราคา 24,500 บาท เพราะว่าเป็นสัญญานะคะในการ ผูกโปรโมชั่นสัญญาของ True Move นะคะ เป็นการย้ายค่ายเบอร์เดิมนั่นเองสำหรับราคานี้วันจ่ายก็คือจ่ายราคานี้เลย ซึ่งรายเดือนที่เราใช้ตอนนี้นะคะก็คือ 750 บาทเท่านั้นนะคะ ถือว่าคุ้มค่ากับเรานะคะสำหรับใครที่ใช้รายเดือนเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มจริงๆ แต่ก็เป็นการย้ายค่ายนั่นเองนะคะ ก็เลยได้ราคานี้มา และสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็ไม่ได้มาบรรยายอะไรมากมายนะ แต่เราจะมาพูดให้ฟังหลังจากที่เราใช้ 14 มา 1 เดือน ซึ่งก่อนหน้านี้เราใช้ iPhone 13 mini มาก่อนนะคะ เราจะมาเล่าเปรียบเทียบให้ฟังระหว่าง 13 mini กับ 14 แล้วกันเนาะว่าทำไมเราถึงเปลี่ยนมาซื้อ 14 ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะเป็น iPhone 14 สีขาว ความจุอยู่ที่ 128 จิกนะคะ จอภาพ Super Retina XDR ขนาด 6.1 นิ้ว แบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ตลอดทั้งวันนะคะ แล้วก็เล่นวิดีโอได้นานสูงสุดอยู่ที่ 20 ชั่วโมง ตัวนี้เป็นชิป A15 Bionic ซึ่งรายละเอียดลึกๆไปกว่านี้ เราขอไม่พูดถึงแล้วกันนะคะ เราจะขอพูดถึงในฐานะที่เราเป็น user ผู้ใช้คนหนึ่งที่ใช้งานจริงๆ ก็ไม่กี่ฟังก์ชันหรอกค่ะ หลักๆแล้วนะคะสำหรับเราเป็นคนที่ใช้ในเรื่องของกล้องเป็นหลักนะคะ รองมาก็จะเป็นการเล่นเกม แล้วก็ถ่ายฟีดโซเชียล แล้วก็มีการตัดคลิปผ่านแอป CapCut ในเจ้าตัวมือถือตัวนี้นะคะทำไมถึงเปลี่ยนจาก 13 mini ขึ้นมาเป็น 14 นั่นก็เพราะว่าข้อที่ 1 เลยนะคะ เรื่องของหน้าจอ คือหลังจากที่ใช้ 13 mini ไปได้ประมาณ 5-6 เดือนเนาะ อย่างคลิปนี้เราเพิ่งรีวิวไปเมื่อปี 2022 ช่วงปลายปีเลย นั่นแปลว่าเราใช้ 13 mini มาไม่ถึงปีนะคะ ปรากฏว่าด้วยความที่เป็นคนสายตาไม่ค่อยดีอยู่แล้วอะค่ะ และตอนนั้นที่ไม่ได้ตัดสินใจซื้อ 14 เพราะว่าเจ้าตัว 14 เนี่ยมันราคาสูงมากนะคะ ยังไม่ได้ลดราคา ราคา 14 อ่ะเพิ่งลดราคาเมื่อปีนี้ช่วงเดือนนี้แหละ ช่วงเดือนนี้เลย เราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย มันแบบ มันอยากเปลี่ยนอะเพราะว่าเราเล่นเกมเยอะมากนะคะ เล่นเกมแล้วก็ไถฟีด แล้วก็แบบปวดตาจริงๆทุกคน ยิ่งตอนที่เล่น ROV เนี่ยคือแบบจ้องแบบนี้เลยนะ จ้องแบบสายตาเสีย ไปตัดแว่นมาใหม่ด้วยนะคะ เพราะว่า ช่างตัดแว่นก็บอกว่าสายตาคือสั้นขึ้นเยอะมาก สั้นขึ้นเร็วมากเลยกับ 1 ปีที่ผ่านมานะ เราก็เลยรู้สึกว่ามันมีผลกระทบกับเอฟเฟกต์ของเรานะคะ และที่สำคัญพอเราเปลี่ยนมาเป็น 14 นี้ ข้อดีคือเยอะมากทั้งหน้าจอนะคะ ที่เป็น 6.1 นิ้วก็คือเป็นขนาดที่พอดีแหละ แล้วด้วยความที่น้องมีความเบามากๆนะคะ และราคานะคะก็เป็นแรงจูงใจในการที่ทำให้เราอยากเปลี่ยนนะคะ เพราะว่าราคาน้องเนี่ยก็คือตอนนี้ลดเหลือแบบเท่ากับตอนที่เราซื้อ iPhone 13 mini ในตอนนั้นเลย นั่นเองแล้วก็ไปเทิร์นแล้วก็ซื้อใหม่นะคะ ก็เพิ่มตังค์อีกนิดนึง ถามว่าขาดทุนไหมกับค่าสายตาที่มันถ้ามันจะดีขึ้น มันก็ไม่ขาดทุนสำหรับเรานะคะ หลังจากที่ใช้งานมานะคะ กล้องของน้องนะคะ จะบอกว่า ดีมากเลยทุกคน ซึ่งการไถฟีดการสไลด์อะไรของน้องเนี่ยก็คือรวดเร็วทันใจมากเลยนะคะทุกคน นี่เดี๋ยวเราจะมาดู กล้องนะคะที่รู้สึกว่ามันดีมากๆเลย ทุกคนดูความชัดของกล้องนะคะ คือกล้องมีความแบบชัดมากนะ อันนี้คือการถ่ายรูปธรรมดานะคะ ซูมเข้าซูมออกได้แบบนี้ นี่แล้วอันนี้คือวิดีโอคือปรับ H 4K ได้นะคะ การใช้ 4K คือดีมาก โหมดภาพยนตร์ โหมด Slow Motion โหมด Time Lapse โหมด Time Lapse ก็คือปรับ ข้างนอก ปรับกว้าง 0.5 กับ 1 ได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งกล้องหน้าเรามาดูกล้องหน้ากัน กล้องหน้าคือดี ดีไม่ไหวนะทุกคน อ่ะ และอันนี้เป็นโหมดวิดีโอนะคะ กล้องหน้าก็คือได้ตัว 4K ด้วยนะ และสำหรับรูปภาพนะคะ ก็ปรับ ระยะได้ แล้วเรามาดูตัว 4K นะคะ 4K ก็คือ มันจะซูมไม่ได้ มันจะเป็นแค่โหมดทางเดียวนะคะ แต่คือได้ 4K กล้องหน้า คือดีมากเลยนะ นี่แล้วก็โหมดภาพยนตร์ก็ได้เหมือนกันนะคะ คือกล้องน้องคือดีมาก ดีขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ นี่ อันนี้เป็นโหมดบุคคล นี่นะคะ โหมดบุคคลคือปรับแสงปรับอะไรได้เลยนี่ เอาจริงๆอะเราก็ไม่ค่อยได้ใช้ฟังก์ชันตรงนี้สักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเรามาเปิดให้ทุกคนดู ส่วนมากอะเราจะใช้กล้องก็มีกล้องหน้าด้วย มีกล้องหลังด้วย แต่ว่าก็ไม่ค่อยมาเล่นตรงนี้เหมือนกัน นี่ แต่คือน้องมีลูกเล่นให้เล่นเยอะมากจริงๆอะ ในเรื่องของการถ่ายฟีดก็คือ สำหรับเราอะ เราว่าเร็วอยู่ ถามว่า 13 มินิกับ 14 อะ พอกระโดดขึ้นมาต่างกันเยอะไหมก็ต่างกันเยอะมากทั้งในหน้าจอนะคะ แล้วก็กล้องเนาะ เรารู้สึกว่า 14 อะดีกว่านะคะ แต่ว่ามันก็แล้วแต่ความรู้สึกของผู้ใช้แต่ละคนนะคะ ซึ่งสำหรับใครนะคะที่สนใจ 14 ในปี 2023 นี้ ปัจจุบันนี้เราไม่แน่ใจว่าราคาน้องจะยังลดอยู่ไหมนะคะ แต่คิดว่าน่าจะลดนะ แนะนำให้ก่อนที่จะกดสั่งออนไลน์ไปถามที่หน้าศูนย์ดูก่อนก็ได้นะคะ ทุกสาขาเลยนะคะ เราซื้อที่ช็อปไหน เราซื้อที่ช็อป iStore 7 นะคะสำหรับตัวนี้ ตอนนั้นน่ะซื้อที่สาขาเมกะบางนา ก็ลองเข้าไปถามแต่ละศูนย์แต่ละช็อปดู บางทีอาจจะไม่ได้ราคานี้หรือได้ราคานี้ ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับเซลล์ด้วยนะ แล้วก็อยู่กับวันอยู่กับโปรโมชั่น แนะนำว่าให้คุยเยอะๆ ถามเยอะๆ เวลาซื้อของพวกนี้ อย่าแบบว่า เอ้ย ร้านนี้จะต้องเท่ากันจริงๆ แต่ละร้านไม่เท่ากันเลยนะ และสำหรับใครที่กำลังโลเลว่าระหว่าง 13 กับ 14 ล่ะ ตอนที่ไปซื้อก็โลเลเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าเราขึ้นจาก 13 มินิมาเป็น 14 เนี่ย ด้วยเหตุผลเพราะหน้าจอแค่นั้นเอง ตอนแรกก็คิดว่าจะซื้อ 13 ก็พอแล้วจะได้ประหยัด แต่ทุกคนเชื่อไหมว่า พอไปถึงที่ช็อปอะค่ะ แล้วก็ไปดูราคาที่มันเปรียบเทียบอะคือมันเพิ่มอีกแค่หลักพันอะประมาณแค่พันสองพันอะเพื่อให้เป็น 14 เราก็เลยรู้สึกว่า 14 มันใหม่ แค่นั้นเอง แค่ความใหม่เหมือนจ่าย 2-3 พันเพื่อซื้อความใหม่สำหรับบางคนถ้าไม่ได้ซีเรียสก็เปลี่ยนมาเป็นแค่ 13 ก็พอแล้ว เพราะว่าจากดราม่าที่เราอ่านมานะคะ ก็คือ 13 กับ 14 เนี่ยแทบจะไม่แตกต่างกันเลยสำหรับคลิปนี้เราก็มารีวิวเจ้าตัว 14 ให้ทุกคนดูแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ